จากนั้นเดี๋ยวผมให้มาดูนะครับสรรพคุณ ของน้ำมังคุดแล้วเก็บจะเก็บไว้นะครับ เนื่องจากไม่มีสารกันบูดนะครับ พอเราทานเสร็จเราก็ไปแช่เย็นทานนะครับ ถ้าเราทานครั้งละ วันละหนึ่งครั้งนะครับ ขนาดประมาณสัก ยี่สิบ มิลลิลิตรเนี่ย เราจะทานได้อยู่ประมาณ แปด วันเลยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความ พร้อมของแต่ละบุคคลในการทานนะครับ ทีนี้ผมจะให้มาดูนะครับว่าข้างในกล่องนี้ครับกล่องนี้นะครับ เราก็จะมี โบรชัวร์ นี่นะ ให้ดูโบรชัวร์นะครับ นี่นะ เห็นไหมครับ เป็นโบรชัวร์ นี่ครับ นะครับ น้ำสมุนไพรตราพนารินทร์นะครับ โดยมี เจ้าของก็คือ เป็นเศรษฐีใจบุญเจ้าสัวนะครับ ชื่อพันโทดรไพโรจน์พนารินทร์นะครับ ท่านนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ แจ้งข้อมูลสรรพคุณคร่าวๆนะครับ ที่อยู่ในโบรชัวร์หรือเอกสารนี้นะครับ แผ่นพับนี้ นะครับ น้ำมังคุด นะครับ ทิพย์มงคลตราพนารินทร์นะครับ รสชาติแห่งน้ำมังคุดแท้นะครับ ชนิดเข้มข้นเลยนะครับ จากจังหวัดจันทบุรี ผสมผสานน้ำผลไม้แล้วก็สมุนไพร อย่างลงตัว ยี่สิบสี่ ชนิดนะครับ ก็ที่เรารู้ๆกันเนาะ มังคุดเนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็น ราชินีแห่งผลไม้นะครับ Queen of นะครับ Fruits เลยนะครับผม นอกจากนี้ก็จะได้ความอร่อยลงตัวมากที่ผมทานเมื่อกี้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอวางตรงนี้แป๊บหนึ่งโอเค จะได้ถ่ายทำง่ายขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ ปัจจุบันนะฮะก็จะมีงานวิจัยนะครับ งานวิจัยของทาง หลักวิทยาศาสตร์นะครับ ก็จะพบว่า น้ำมังคุดเนี่ยหรือมังคุดจะมีสาร นะฮะที่เกี่ยวกับกลุ่ม แซนโทนนะครับ ที่พบในเปลือกเมล็ดนะครับ ของเนื้อมังคุดนะครับอืมโดยระบุว่ามีคุณประโยชน์ทั้งในด้านของด้านเวชกรรม แล้วก็เครื่องเวชสำอาง โภชนาการแล้วก็สมุนไพรนะครับ ผลการวิจัยก็ระบุพบว่านะครับ กลุ่มสารแซนโทนในมังคุดเนี่ยมีสรรพคุณทาง เภสัชวิทยาหลายประการเลยนะครับ ก็เป็นสารเดี๋ยวมาดูในเรื่องของสรรพคุณร่วมกันนะครับ อย่างเช่น antioxidants นะคุณสมบัติในการกำจัดอนุมูลอิสระต้านเชื้อแบคทีเรียนะครับ ต้านเชื้อรา ต้านการอักเสบในแผลเบาหวานนะครับ ลดการติดเชื้อ ช่วยสมานผิวแก้ผิวอักเสบนะครับ ลดความเสี่ยงต่อการเกิดไขมันอุดตันในเส้นเลือด ช่วยบรรเทาอาการแพ้ภูมิแพ้ ช่วยยับยั้งเอนไซม์ของเชื้อ เอช ไอ วี หรือเชื้อเอดส์นะครับ ต้านสารที่เป็นพิษต่อ พันธุกรรม นะครับ ออกฤทธิ์ต้านมะเร็งนะครับ ป้องกันการแข็งตัวของหลอดเลือดซึ่งเป็นสาเหตุของโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจ อัมพฤกษ์อัมพาต แล้วก็หลอดเลือดไปเลี้ยงสมองตีบตันนะครับสรรพคุณเยอะมากเลยนะครับช่วยปกป้องกล้ามเนื้อหัวใจแล้วก็ลด ปัญหาเกี่ยวกับหัวใจโตนะครับกล้ามเนื้อหัวใจโตนะครับลดอาการบวมน้ำแล้วก็ความเจ็บปวดจากการบวม ลดความเสี่ยงการเกิดไขมันสะสมที่ผิวหนังด้วยนะครับแล้วก็หลอดเลือด ช่วยป้องกันและแก้อาการท้องร่วงเรื้อรังด้วยนะ ถ่ายเป็นมูกเลือดนะครับสั่นที่ปลายประสาทจากโรคพาร์กินสัน แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะครับ แล้วก็ จะมี โอ้โหเยอะมากเลยนะครับเกี่ยวข้องกับทั้งสมุนไพรและผลไม้อย่างเช่นเห็ดหลินจือนะครับ เกากี้ใบแปะก๊วย หล่อฮังก๊วยนะครับ ฟักข้าว นะครับ คำฝอยเถาเปรียงมะขามป้อม จันเทศนะครับ กระเจี๊ยบแดงสมอไทยสมอพิเภก นะครับสมอเทศน้ำหมากเม่านะครับ อบเชยเทศ นะ น้ำลูกหม่อนหรือมัลเบอรี่ก็มีนะครับ น้ำกระชายน้ำขิง น้ำขมิ้นน้ำก้านพลู น้ำลำไย น้ำมะตูมแล้วก็น้ำลูกเดือยนะครับ ข้อสรรพคุณเนี่ยยังไงจะได้โพสต์ในสื่อโซเชียลให้แต่ละท่านได้ติดตามอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะมีน้ำสมุนไพร นะครับที่ มีสรรพคุณ นะฮะในการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายแล้วก็รักษาโรคนะครับอย่างไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ